การประเมินผลสัมฤทธิ์การประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประทานโทษ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ซึ่งเราก็ใช้มาหนึ่งเดือนนะครับ ทางท่านเลขาธิการก็ได้ นำเรียนรายงานว่า ก็การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ทำให้การดำเนินการตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมีเอกภาพและทันท่วงทีเป็นผลให้ผู้ติดเชื้อรายวันภายในประเทศมีการลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ได้มีการไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนด้วยครับ ประมาณ สี่หมื่น คน ก็พบว่าประชาชนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบเห็นด้วยกับเรื่องของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาล ก็ได้มีมติในที่ประชุมว่าเห็นควรพิจารณาขยายระยะเวลาของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งเดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แต่มีรายละเอียดอะไรบ้างครับที่จะต้องคงไว้ก็มีอยู่สี่มาตรการที่ยังต้องคงไว้ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ เป็นความเสี่ยงที่เราบอกกันมาเสมอ เราคุมตรงนี้ได้ดีนะครับ ประตูต่างๆที่อยู่รอบชายแดนรวมถึงทางด้านทางอากาศด่านทางอากาศที่ลงที่ดอนเมืองเราคุมกันได้อย่างดีเลยทำให้การแพร่กระจายเชื้อที่เกิดขึ้นจากการนำเข้ามาเนี่ยน้อยลง อันนี้ก็ต้องควบคุมต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็จะเป็นข้อเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีต่อไป ข้อที่สองคือ ข้อของการห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานที่เราใช้ชื่อเล่นที่เรียกว่าเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวเนี้ยก็คงต่อนะครับ สี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับ แล้วถัดไปก็คือการงดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ดีที่ทำให้การเคลื่อนย้ายคนก็คือการเคลื่อนย้ายเชื้อโรคนั่นเอง เพราะว่าเชื้อโรคอยู่ในตัวคนของเรานะครับ นั้นพอลดการเดินทางที่ไม่มีเหตุอันจำเป็นก็ทำให้การส่งต่อเชื้อโรคข้ามจังหวัดไปก็ลดน้อยลงนะครับ อันนี้ก็เห็นชอบตรงกัน รวมถึงการงดข้อที่สี่งดการดำเนินกิจกรรมในคนหมู่มากนะครับ ซึ่ง อันนี้แน่นอนครับ การประชุมอบรมสัมมนาชุมนุมใหญ่ๆนะครับ หรือชุมนุมจะในที่โล่งแจ้งหรือในที่ที่ พื้นที่จัดพิเศษอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีคนจำนวนมากอันนี้ต้องให้งดเป็นการชั่วคราวไปยังยืดไปตลอดนะครับตรงนี้ก็ในช่วงเวลาของการประกาศสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็มาพบว่า แนวทางที่จะต้องทำกันต่อไปคือแนวทางการผ่อนปรนนะครับในมาตรการต่างๆเหล่านี้ควรจะต้องเกิดขึ้นแต่ต้องมีหลักคิดยังไงบ้างครับหนึ่งคือต้องคำนึงถึงปัจจัยทางด้านสาธารณสุขเป็นหลักและนำปัจจัยอื่นๆมาประกอบการพิจารณา อันที่สองก็คือยังคงเรื่องของร้อยละห้าสิบของการทำงานที่บ้านที่เราใช้ทับศัพท์ work from home work from home เนี่ยนะครับยังคงต้องมีต่อนะครับ แล้ววิธีการดำเนินการจะทำอย่างไรนะครับก็พิจารณาจากประเภทของกิจกรรมที่จำเป็นก่อนนะครับ ในการดำรงชีวิตเป็นลำดับแรกๆแรกๆแล้วก็ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย นะครับอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็กำกับให้กิจกรรมนั้นต้องประกอบด้วยนะครับประมาณสักห้าเรื่องนะครับหนึ่งคือเว้นระยะห่างทางสังคมอันนี้ยังต้องมีอยู่สองคือการวัดอุณหภูมินะครับในสถานที่ประกอบการต่างๆที่จะเข้ามาหรือ สถานที่ราชการเดี๋ยวนี้เราเห็นหลายที่นะครับมีการ เนี่ยผมเดินเข้ามาก็มีการติดสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ทั้งหลายเกิดขึ้นมานะครับก็จะต้องเป็นการยืนยันว่าเราได้รับการผ่านการตรวจแล้วแล้วก็ การล้างมือการมีเจลแอลกอฮอล์นะครับให้บริการเพื่อฆ่าเชื้อนะครับจำกัดจำนวนคนนะครับในการทำกิจกรรมที่เหมาะสมต่อกิจกรรมและสถานที่และรวมถึงข้อห้าก็คือการมีแอปพลิเคชันติดตามตัวอันนี้ บอกว่าหากเป็นไปได้ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ในประเทศที่ควบคุมโรคได้ล้วนแล้วแต่มีตัวอย่างที่ดีเกิดขึ้นมากมายท่านนายกก็ให้ไปศึกษาแล้วก็ให้ไปดูแลเรื่องเอ่อนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อที่จะใช้ในเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ให้ให้ให้ติดตามคนได้นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูในเรื่องของทางด้าน ที่เรียกว่าการ สิทธิมนุษยชนนะครับกับความปลอดภัยของสาธารณชน ก็ให้จัดสมดุลระหว่างสองเรื่องนี้ให้ได้อย่างดีนะครับ สิ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไปคือเร่งรัดการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในประชาชนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วสองก็คือให้มีการใช้เทคโนโลยีติดตามเนี่ยอันนี้พูดไปแล้วตรวจตากิจกรรมควบคุมไปอย่างมีประสิทธิภาพยังพูดถึงนะครับกิจกรรมที่ตรวจตากิจกรรมต่างๆก็บอกกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยมีประโยชน์เหมือนกันนะ บางทีถ้าบอกว่าให้สถานที่ประกอบการได้มีการใช้ในการที่จะ ทำตามยอมรับกำกับได้แล้วแต่ใครจะเป็นคนกำกับล่ะ ก็กล้อง ซี ซี ที วี นี่แหละครับก็จะคอยสอดส่องดูให้ถ้าท่านจัดพื้นที่มีระยะห่างมีคนเอ่อเข้ามาไม่แออัดเกินไปสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์จากการที่มีกล้องเอาไว้ส่องถ้า กรอเทปม้วนกลับไปเนี่ยถ้าติดเชื้อมาจากที่ท่านแล้วกรอม้วนเทปไปแล้วท่านเห็นว่าท่านเองเนี่ยไม่ได้ดูแลในช่วงตอนนั้นและเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการติดเชื้อก็เป็นเหตุที่ต้องสั่งปิดได้ในเรื่องของการบริการนั้นเปิดได้ก็ปิดได้อย่างที่ท่านสั่งมานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางที่ประชุมก็ได้พูดคุยกันไปต้องใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมนะครับส่วนการประเมินผลนะครับ ก็ให้ประเมินผลสัมฤทธิ์ทุกรอบวงนะครับอันนี้กำหนดไว้สิบห้าในที่ประชุมก็มีการพูดคุยกันนะครับอย่างน้อยก็สิบสี่แล้วครับนะครับควบคุมให้ดีขึ้นสามารถผ่อนคลายหรือเพิ่มเติมหรือขยายพื้นที่ได้หากไม่ดีขึ้น ระงับมาตรการผ่อนคลายนั้นในทันที